ทางบริษัท DSL รวมช่าง 1995 ของผม มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ ผมรู้สึกประทับใจ ที่ได้ร่วมทำการค้ากับแคเรีย มายาวนานหลายสิบปี และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า กับแคเรียตลอดไป สร้างพันธมิตรทางธุรกิจ เป็นมิตรกับลูกค้า ราคายุติธรรม